ท่านผู้ชมครับครับเอ่อสวัสดีกับท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชมครับ งานนี้ก็ต่อจากตอนนั้นแหละแม่ง ไม่อยากสนับสนุนงานซีสักเท่าไหร่นะครับ มา มาก็มาดิงานซีก็มาดิ ฝีมือผมอะมันต้องจัดอยู่ไงอเมริกา ไม่ก็มางานซีแม่ง กูไม่จะฆ่าอเมริกา กูไม่อยากฆ่าอเมริกาสักเท่าไหร่ งานนี้ผมก็อยู่นี่ครับ นี่ แม่งอยู่ที่สี่ ซึ่งถ้าเกิดรถถังผมเป็นสองดาวเหมือนข้างบนก็ ลุยกับเขาไปเลยครับแต่ถ้าเกิดผมเนี่ยถ้าเกิดหานี่มันคันเดียวอะถ้าเกิดเป็นผมนะเป็นคันนี้เดียวนะบอกตรง ไม่ไปไหนสักที่เลยครับ <laughs> เพราะว่ามันเป็นมันนับว่าเป็นกองสนับสนุนไงครับ โอเคไปละ งานนี้ด่านนี้ครับโอเคด่านนี้มันเคลียร์หน่อยนะครับ คือผมจะไม่ไปนู่นนะครับผมจะมานี่ครับ นี่ มาเงียบๆหน่อยนะ มาเงียบๆหน่อยนะ แม่งอยู่ข้างบนนั้นแล้วเจอเป้าหมายข้างบนแต่เราไม่ทำอะไร เราใจดี แต่เราจะมาทางนี้ก่อนนะ <laughs> เพราะว่า ถ้ามาทางนี้ครับมีโอกาสที่นั่น นั่นไงครับ ในที่สุดก็รู้แล้ว มีคนซุ่มยิงจริงเลย มันเห็นเราแล้วครับ เห็นเราแล้ว เห็นเราแล้วเตรียมเล็งไว้มันก็เล็งเราครับ เราก็เล็งมันนะครับ เพราะฉะนั้นจะสมดังคำว่า ซัดแม่งสองลูกหนึ่ง ชิบหายแล้วกู โทษครับพี่โทษโทษโทษปืนใหญ่อยู่นั่นอ่ะ อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยบักฮามึง เอ้ยอุ้ยเพื่อนกูมาช่วยเว้ย เพื่อนเอาเพื่อนเรามาช่วยเว้ยเพื่อนอย่าอย่าเพื่อนโดนยิง ข้างหลังอ่ะ มันอ้อมมาข้างหลังครับ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอ้อมมาข้างล่างไม่เป็นไรเออเพื่อนเราฆ่าได้เว้ยไอ้เหี้ยข้างล่าง โอเคครับข้างล่างครับชิบหายแล้วครับ ต่อหน้ากูเลยทำไม อุ้ยไอ้เหี้ย เฮ้ยเพื่อน ยีกระสุนนะครับ ต่อหน้าเราเลยครับ รถถังคันนี้จะหมุนคอไม่ได้รู้สึกว่าเพื่อนเราอยู่นู้นนะเพื่อนเรากำลัง เพื่อนยิงข้างหลังยิงข้างหลัง ยิงข้างหลังเพื่อนมาแล้วเพื่อนมาช่วยเดี๋ยว ยิงได้เหี้ยมาก โอเคงานนี้ <coughs> สุดยอดมากเพื่อนกูเกือบตายคนซุ่มยิงนี่ตายหมดแล้วครับจะมีสองทางเลือกคือเราจะอยู่ซุ่มยิงทางนี้หรือว่าจะไปข้างบนครับซึ่งผมก็ ว่าอ่าน่าจะ สนับสนุนข้างบนนะครับเพราะว่าข้างบนนั่นชิบหายแล้วไงนั่น นั่น หัวปะหัวแม่งปืนใหญ่นี่หว่าไปแล้วเพื่อน เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยสามรุมหนึ่งเว้ยเหี้ยไปไม่ได้ว่ะรถถังถังติดว่ะ เฮ้ย คืออ่านไงครับบางไรเกิดไงแม่งมาเป็นคณะเลย มาเป็นคณะเลยครับ แม่งมาเป็นคณะเลยครับถอยแบบ ถอยเอื้อยิงไม่เข้า โอ้ยข้างหลังก็ยิง คือทำอะไรผิดนะครับ โอเคโอเคสองสองสองกับเราครับเรากับสองครับ ชิบหายแล้วเอื้อเอื้อไหลหลังอืมปีนตะขาบ
มันจะพังเมื่อไหร่ก็ไม่รู้
ใครจะไปรู้ว่ากูหลบหินแป๊บ ข้างหน้าเราก็มีครับเล็งไว้แล้วมันเล็งไว้แล้ว
กระสุนไม่ออก
โทษทีเพื่อน
กระสุนเจาะเกราะรถถังข้าศึก
มึงจะลงหาพ่อมึงเหรอ ชิบหางั้นงั้นต้อนรับเราอย่างดีเลยแต่ยิงเราไม่เข้าครับ อะไรเงี้ยอืม อ่าฮะ เล่นอะไรของพี่เนี่ย เอาที่มึงสบายใจ เออ อ้าเออฟินเลยเออ ใจออกจากไม่ได้ครับเราก็มาเชียร์เพื่อนนะครับ โอ้โหไอ้ห่ามเอ้ย ก็เหลือคันนี้คันเดียวแม่ง เอามึงเห็นแล้วข้างหลังอ่ะข้างหลังอ่ะไหนวะ ข้างไหนยิงวะ นั่นไงนั่นไง โอ้โหปะทะกันไอ้รถคันอ้าฮ่าวชิบหายโอเคครับรอบนี้กูแพ้ <laughs> โอ้ยสิ้นสุดจนได้ไอ้เราก็ สภาพดูได้ดีมากเลยนะ โอเคจะมีอะไรให้ผมสอนอีกไหม พ่ายแพ้รู้ครับไม่อยากเห็น ยินดีครับได้ที่พ่ายแพ้เพราะว่า จะเอาอเมริกาเว้ย จะเอาอเมริกาโอเคมันบอกแล้ว จะฝึกสอนอะไรอย่างเงี้ยเยอะเนี่ย บอกให้ผมเลือกสองครั้งครับผมก็จะเลือกครั้งนี้ นี่เออครับกูขอกูจะเอางี้เออ กูจะกดงี้ ฮะเลือกรถถังกระเดะ เออกระเดะ ฟรีศูนย์บาทไปยังรถถังก็คือแล้วผมก็มาสนับสนุนรถถังคันนี้อีกนะครับ ไม่รู้ โอเคภารกิจ มันก็จะมีภารกิจให้เราเล่นซึ่ง อ่าภารกิจนี่ มันจะบอกว่า เดี๋ยวเดี๋ยวรอบหน้าก็มาทำมาทำนะครับโอเคขอบคุณที่รับชมครับนี้ผมไปกินข้าวก่อนนะบ๊ายบาย